สวัสดีตอนเช้าๆ อยู่สวีเดนจ้า ตอนนี้กะ 2 โมงกว่าๆ พี่น้อง โอ้ย เบิ่งอันน้ำหมอก น้ำหมอกเกาะใบหญ้าจ้ะ เวลาเฮาเว้าจั่งซี้ ไอออกปากห้วยห้วย ควันห้วยห้วยพุ้นแหล้วพี่น้อง หนาวหลาย 2 องศาจ้ะ มื้อนี้ 2 องศา นี่เขาเจ้าตัดหญ้า นี่ เก็บโต๊ะ เก็บเตียง เก็บเก้าอี้ออกแล้วจ้า สิถึงหน้าฤดูหิมะลงแล้ว นั่งทางนอกบ่ได้แล้ว เวลาหน้าร้อนจั่งซี้ เฮาก็เก็บออกมาใหม่จั่งซี้นะ พ่อใหญ่ลาวพับโต๊ะพับเตียงเรียบร้อยนะ เมี้ยนพร้อมที่หิมะสิลงจั่งซี้นะ นี่ เขามาหาแนวอยู่แนวกินจ้ะ ตื่นขึ้นมาก็กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย ได้อีหยังกินมื้อนี้ยายโส พุ้นน่ะ กล่องข้าวเห็นบ่แนวกิน อีหยังกินง่ายมื้อนี้ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันจ้า ตำบักแตงพี่น้อง ตำแตง กับทอดไข่จ้ะ ทอดไข่แล้วก็ผัดฟักทองใส่หมูสามชั้นจ้ะ เอาใส่ถ้วยเดียวกันจั่งซี้แหละจ้ะ ขี้คร้านล้างถ้วยพี่น้อง กินคนเดียวนึงดอกเนาะ อย่าใส่หลายถ้วยหลายตัวจ้ะ ใครเป็นหยังบ่เทรวมกัน อันคือพระวัดป่าบ้านเฮานี่แหมเนาะ เออ นี่กองข้าว กองข้าว กองข้าว มาเด้อ มาเด้อ ไผบ่ทันได้กินข้าวจ้า มากินข้าวนำกันบาดที่นี่ กินง่ายๆ สไตล์ยายโสจ้ะ นี่แหละ บ่ได้เข้าป่าก็เฮ็ดคลิปง่อมๆ แง้มๆ จั่งซี้แหละจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้าวเหนียวให้ อุ่นข้าวเย็นจ้ะ มือคุย คุยตำบักแตงเลยเนาะ แซ่บแซ่บจ้ะ มาเด้อ นัวนัวน้ำปลาแดก หนาวแล้วบ่อยากออกไปทางไหน จักหน่อยหิมะลงนี่เขาเจ้าก็สิอัน รถมักเสียงยามมื้อเช้าจั่งสิตื่นขึ้นมาสิได้ยินเสียงรถอันนั้นแหม รถกวาดหิมะอันแหม วึ่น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 อยู่ในยามมื้อเช้า บ้านเฮาก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วเด้เนาะจ้ะเนาะ เมืองไทยก็ได้ ปากกล่องข้าวก็ขาดแล้วพี่น้อง <laughs> ใช้ดีแล้วก็ได้ กล่องข้าวกล่องนี่เป็น 10 ปีแล้วเด้จ้ะเนี่ย ตั้งแต่มาสวีเดนใหม่ๆ พุ้นนะ ฝรั่งก็เริ่มออกไปหาเที่ยวแล้วตอนนี้ เขาหนีหิมะหนีความหนาวไปจ้ะ บ่ว่าแต่ฝรั่งบ่ว่าแต่คนไทยแหละจ้ะ หน้าหนาวหน้านั่นเขาก็หนีไป ไปเที่ยวไปหาเที่ยวประเทศอื่น ผู้ลางคนก็เกษียณแล้วเขาเจ้าก็กลับไปอยู่เมืองไทย 5 เดือน 6 เดือนแล้วเขาเจ้าก็กลับมาจั่งซี้นะ มาอยู่บ้าน มาอยู่เมืองนอกหน้าร้อนจั่งซี้นะ ไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดห่อข้าวไปแล้วก็บ่ได้กินเด้พี่น้อง ฟั่ง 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 ฟั่งเข้าป่านั่นนะ ห่อข้าวห่อน้ำไปอย่างดี บัดไปกิน ไปกินแต่กาแฟ บัดทีนี้ฟ้าวฟั่งเก็บเห็ด เห็นเห็ดเท่าใดแฮ่งมันเด้บาดทีนี้ บ่อยากฮอดข้าวฮอดน้ำก็จั่งว่า ห่อข้าวไปว่าสิเซากิน หนีก่อนว่าซั่น เอาไปเอามาจนว่าค่ำกัก <laughs> จนว่าได้มาบ้านซื่อๆ จนว่าได้มากินข้าวแลง ห่อข้าวไปนั่นจนว่าได้กลับมากินแลงซื่อๆ เสียดาย เสียดายฤดูกาลเก็บเห็ดอะหน่อยโพดพี่น้อง 2-3 เดือนหนึ่งอะ เขาเจ้าก็ยังเก็บอยู่จ้ะ เห็ดดำ เห็ดอันดำ เห็ดอันขาส้มนะ เขาเจ้ายังเก็บอยู่ แต่ว่ายามมื้อเช้านี่หิมะ หิมะอันเกาะ บ่แม่นหิมะดอก น้ำแข็งเกาะเห็ดจ้ะ เวลาเฮาเก็บจั่งซี้ เป็นน้ำแข็งเด้เห็ดน่ะนะ ยังบ่ทันได้ละลายเด้จ้ะ ถิ่มใส่กระถาง ถิ่มใส่กระต่ายนี่ดังป้องป้องป้องพุ้นแหล้ว เห็ดถืกน้ำแข็งยามมื้อเช้า ตอนนี้วันเถาะ มิดคักมิดแน่พี่น้องเอ้ย เมืองฝรั่งนี่ก็จะแม่นมิด มิดคักมิดแน่ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงบ่มีคนเอิ้นใส่กันคือบ้านเฮา จักผู้ใดสิไปทางใด จักผู้ใดสิไปไสมาไส ย่างสวนกันก็บ่ถามกัน บ้านเฮายามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะ เอิ้นใส่กันวึ่นวึ่น จักว่ามอเตอร์ไซค์ขายกับข้าวยามมื้อเช้า จักว่าปิ้งไก่ จักว่าอิหยังฮวนอายฮวนฮวนอยู่เนาะ ความอดทนสูงจ้ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกเนี่ย ถ้าผู้ใดบ่มีความอดทนหลายๆ นี่ก็อยู่บ่ได้ ต้องความอดทนสูงอีหลี กับแนวอยู่แนวกิน กับซั่วสิลงโตจั่งซี้นะ ซั่วสิลงโต ซั่วสิ ภาษาเนาะ ภาษาอีก สิ่งแวดล้อมอีกจั่งซี้นะ มาแล้วก็อยู่บ่ได้กับคู่ชีวิตจั่งซี้นะ คู่ชีวิตผู้ออกมา ผู้อันนั้นอันนี้ บาดนี้ซั่วสิปะกันได้ บาดนี้ซั่วสิตั้งหลักได้ ซั่วสิอันนั้นอันนี้ได้ คันเฮาบ่ได้ภาษาจั่งซี้ มันก็ยากที่สิอยู่ผู้เดียวจั่งซี้นะ จักว่ากระดาษ จักว่าโน่นนี่นั่นเนาะ คันมาอยู่โดนแล้วก็ไคแหน่ กระดาษ บัดนี้ภาษามันก็ละเอียดอ่อน มันบ่คือเฮาเว้าไปซื่อแม่นบ่ล่ะ กระดาษแฮ่งหลายบ้านอันนี้ เก่งอยู่เด้ ผู้เขาเจ้าอยู่ผู้เดียวได้พี่น้อง อยู่แบบว่าบ่มีลูกมีผัวจั่งซี้นะ มันมีคนซอยเฮ็ดกระดงกระดาษจั่งซี้นะ คือว่าอยู่เมืองนอกเนาะ อยู่เมืองนอกเนี่ย เก่งอยู่ที่อยู่ผู้เดียวได้จั่งซี้นะ มาฮอดกันถืกผู้อยู่นำกันได้ถืกผัวดีผัวหยังสิอยู่นำกันได้มันก็โอเคอยู่ ไปกันบ่ได้ก็อยากฮ้างอยากปาจั่งซี้มันก็ยากมันก็ต้องหาวิธีเจ้าของได้ภาษาหาเงินหางานหาหยังก่อนจั่งซี้นะ ยืนด้วยลำแข้งเจ้าของก่อนจั่งซี้นะ อันคิดว่าสิอยู่ผู้เดียวคิดว่าสิปาลูกปาผัวปาไปแบบว่ามันอยู่นำกันบ่ได้เนาะมันก็จำเป็นคนเฮาแม่นบ่พี่น้อง นี่บ่เรื่องชีวิตเมียฝรั่งมาอยู่เมืองนอกจ้ะ มาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก เข้าไปก็เว้าไปเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบได้จ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸.